อนเนี้ยแผ่นดินไหวแล้วตอนเนี้ยอยู่ชั้น52เฮ้ยกลัว
แต่พี่แอมอยู่ข้างล่างเลยล่ะ
เอามือยันอันนี้ไว้
ถ่าย
เอามือยันกำแพงไว้ แล้วก็ถามพนักงานว่า is that earthquake แล้วพนักงานก็แบบ
ถ่ายแต่ว่ามันในกล้อง มันไม่รู้สึก ในกล้องมันไม่เห็น
วิ่งไปหากัน แล้วก็แบบบอกให้ทุกคนหมอบลง
เราคือพี่แอมมาลงไปข้างล่างก่อน
โชคดี
เราเข้าห้องน้ำ ยังไม่ได้ไปไหน มาชั่วโมงนึงแล้ว
หาอะไรมาคลุมหัวไว้
เฮ้ยกลัว กลัว ตอนเนี้ยแผ่นดินไหวแล้วตอนเนี้ยอยู่ชั้น52เรามา
แต่พี่แอมอยู่ข้างล่างเลยล่ะ
museum อะตึกอะไรไม่รู้ว่าจำอะไรไม่ได้แล้วอะ
เขา
แต่มันพื้นสั่นมากแล้วเรากำลังจะลงลิฟต์
ดีขึ้นนะ
กลัวมากตอนแรกคิดว่าตัวเองอะเป็นโรคหมุนแล้วแบบมันสั่นอะ
panic
เออเออโอเคโอเค
แล้วก็เลยแบบ ทุกคนเป็นไหม
เป็น
เขาก็เลยนั่งกันหมดเลย
แล้วพี่
เราคือพี่แอมมาลงไปข้างล่างก่อน
โชคดี
เราเข้าห้องน้ำ
ยังไม่นิ่งเลย
ตอนนี้ยังไม่นิ่งหรอ
ยังไม่ stop ยังไม่
ใช่
stop
ของเราเลเวลอะไร
Have a two, three, four, and the highest one is here, seven.
โอเค แต่ เราไม่รู้
Here around 2 to 3 here.
ประมาณ3 2 3
ใช่ใช่
ご準備ください。Earthquake occurs. Cover your head by your baggage.
โอ้ยยังไงอ่ะ
เห็นแล้วเธอ
นี่พี่แอมก็อยู่ข้างล่างรอออม
7.4
ให้เราถามเขาว่าเราขอลงทางหนีไฟได้ไหม
เมื่อ
เขาก็บอกว่า wait wait เอามือยันอันนี้ไว้
กี้ ขอ ถ่าย
เอามือยันกำแพงไว้ แล้วก็ถามพนักงานว่า is that earthquake แล้วพนักงานก็แบบ
ถ่ายแต่ว่ามันในกล้อง มันไม่รู้สึก ในกล้องมันไม่เห็น
วิ่งไปหากัน แล้วก็แบบบอกให้ทุกคนหมอบลง
เพราะมันไม่มีของ
เขาก็คือเพิ่งรู้
เพราะเขาก็รู้พร้อมเราไงเขา
อืม
แหงอ่ะมัน
นิดนึงเนาะ นิดนึงอ่ะมันยังไม่ได้ปกติ
จะแกว่งเลย
เขาอยากให้เรารอ ยังไม่ได้ไปไหน มาชั่วโมงนึงแล้ว